ฉันจะให้เธอ
ไวไฟไวไฟ ใช่ได้ปะ
จะให้เธอเป็นคนสุดท้าย
อันนี้คืออะไรอะไร ของเอ
คนที่อยู่ด้วยกันกับฉันทุกลม
มาแล้วจ้ะ
มือสั่นอ่ะ
หายใจ
เปลี่ยน
เอาเอาอันนี้ออกให้หน่อย
จะไม่ทำให้เธอต้องเสียใจเสียใจได้ยินฉันไหมคนดีโอ้ ถ้าโลกหยุดหมุนให้เธอจำไว้ ว่าฉันคนนี้จะไม่เปลี่ยนไปให้เธอจงมั่นใจจะมีแค่สองเราเดินเคียงข้างกัน
อันนี้ Wi-Fi ก่อนนี่ เน็ตเครื่อง
ข้างกันแค่เธอรักฉันต่อไปโอ้
คุ้มกว่านิดนึง ทันนะ
และขอแค่เธออย่าปล่อยมือฉัน
นี่ไง
รอบสุดท้ายช่วยกันนะครับ
ใช่
จะให้เธอเป็นคนสุดท้าย
เขาบอกเสียงละมุน เสียงละมุน
คนที่อยู่ด้วยกันกับฉันทุกลมหายใจ จะไม่ทำให้เธอต้องเสียใจเสียใจได้ยินฉันไหมคนดีโอ้ เธอโลกหยุดหมุนให้เธอจำไว้ ว่าฉันคนนี้จะไม่เปลี่ยนไปให้เธอจงมั่นใจจะมีแค่สองเราเดินเคียงข้างกันข้างกันแค่เธอรักฉันต่อไป และขอแค่เธออย่าปล่อยมือฉัน
ขอเสียงปรบมือดังๆให้ด้วยครับ โอ้โห ทุกคนได้ร้องตามกันไปไหมครับ ร้องไหมฮะ โอเคครับผมผมคิดว่า บทเพลงเมื่อกี้นี้เป็นบทเพลงเพราะๆที่กลัฟมอบให้กับทุกๆคนแล้วผมคิดว่าวันนี้ทุกคนน่าจะเต็มอิ่ม และฟินนะครับและมีความสุขกันมากๆนะครับวันนี้แต่แน่นอนครับกิจกรรมดีๆอย่างนี้ เกิดขึ้นไม่ได้ครับ เราต้องมีผู้ใหญ่ใจดีที่คอยสนับสนุนกิจกรรมดีๆอย่างนี้ครับขอเรียนเชิญคุณออนครับขอเสียงปรบมือด้วยครับ คุณออนครับพูดถึงกิจกรรมวันนี้หน่อยฮะ สุดท้ายนี้แล้วนะครับที่ทุกคนได้มาร่วมสนุกร่วมมีความสุขด้วยกันในวันนี้ครับ
เอ่อ เนื่องจากว่าเอ่อเมื่อวันที่เราไลฟ์ผ่านไปนะคะที่ที่ผ่านที่ผ่านมา เอ่อผลตอบรับค่อนข้างค่อนข้างดีมากทำให้อันเนี้ยพี่ก็ต้องขอบคุณน้องกัฟที่ ช่วยสนับสนุน Bwell แล้วก็แกเต็มที่มากค่ะอันนี้อันนี้ต้องบอกตรงๆว่าไม่ว่าเขาเหนื่อยมากนะคะคือถ่ายซีรีส์มาถึงนี่คือแบบเหมือนกับเพลียมากแต่พอ on stage ปุ๊บคือเหมือนกดปุ่มปุ๊บทุกอย่างแบบสดชื่นสดใสมากทุกอย่างคือเพื่อแฟนคลับทุกคนด้วยนะคะอันนี้ก็ต้องขอบคุณน้องกัฟแล้วก็ที่สำคัญพี่ต้องขอบคุณทีมงานเอ่อทีมงานแล้วก็แฟนคลับทุกท่านนะคะที่ให้การสนับสนุน Bwell ด้วยดี ตลอดมาทำให้ยอดเป้าของวันนั้นเนี่ยเกินคาดดังนั้นพี่อยากให้ทุกคนร่วมกันทำบุญโดยที่ต้องการส่งความสุขของพวกเราทั้งหมดเนี่ยณวันนี้ไปสู่น้องๆโรงเรียนที่ยากไร้ในต่างจังหวัดชื่อโรงเรียนบ้านภูม่วง ลาดบำรุงนะคะที่จังหวัดราชบุรีซึ่งเขาจะไม่มีอาคารเรียนสุดมากแล้วก็ไม่มีที่เรียนไม่มีโต๊ะเรียนแล้วก็ ไม่มีห้องสมุดนะคะแล้วก็ อุปกรณ์กีฬารวมถึงอุปกรณ์เครื่องเขียนทุกอย่างเราจะนำไปบริจาค ภาพส่งกลับมา หลังหลังหลังจากนั้นนะคะก็คือวันนี้ก็อยากให้ทุกคนร่วมๆกันช่วยกันแพ็คของให้กับน้องๆด้วยค่ะค่ะ
ครับ ครับโอเคครับ ก่อนที่เราจะไป ร่วมแพ็คของทำบุญกันครับครับ งานวันนี้อยากจะฝากอะไรถึงทุกๆคนที่มาทั้งสิบห้าท่านในวันนี้ครับ
ครับก็ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบคุณพี่นะครับก่อนเลยครับที่วันนี้มาร่วมงานกันนะครับทั้งสิบห้าคนแล้วก็ขอขอบคุณพี่ๆทีมงาน Bwell ทุกๆคนด้วยครับที่ช่วยกันทำให้กิจกรรมนี้เกิดขึ้นมาแล้วก็ที่สำคัญแล้วก็ต้องขอขอบคุณ Bwell ด้วยครับ ที่ ทำให้เรามีกิจกรรมดีๆอย่างนี้เกิดขึ้นมาครับแล้วก็นอกจากจะได้รับความสนุกแล้วเนี่ยก็ยังได้การทำบุญกันด้วยครับผม ขอบคุณมากครับ
ครับโอเคขอเสียงปรบมือด้วยครับ โอเคครับวันนี้นะฮะเรียกได้ว่าได้รับความสุขแล้วเราก็หอบบุญกลับบ้านกันไปด้วยนะครับเดี๋ยวขอเชิญทุกคนนะครับไปร่วมแพ็คของกันทางด้านหลังได้เลยครับทุกคนฮะลุกได้เลยครับ
ใช่
อาจจะถ่ายรูปก่อนนะฮะ อย่าลืมนะครับวันนี้ถ้าเกิดว่าใครเก็บภาพความทรงจำดีๆไว้อย่าลืมแฮชแท็กของเราด้วยนะครับ Bwell Drink X Gulf นั่นเองครับ โอเคครับทุกคนเชิญด้านหลังได้เลย
ใช่ใช่
ใครพร้อมเชิญได้เลยนะคะใส่ลูกบอลแล้วค่ะ
เอาไฟเอาไฟเข้าหาหน้าครับ
พี่พี่ๆคะแป๊บหนึ่งเดี๋ยวกลับมาเราจัดให้สวยๆกันก่อน เดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวกลับมาจะอยู่ตรงนี้ต่อ ทุกคนรอแป๊บแป๊บนึงนะคะ ได้เลยค่ะจะมีสวยๆฟิกอยู่ตรงไหน เดี๋ยวค่ะกลับจะเป็นคนช่วยใส่ ทุกคนขอกลับใส่
ก็จะจบ LIVE ก่อนนะครับต้องให้พี่พี
โอเคครับทุกคนครับและนี่นะครับเป็นบรรยากาศของ วัน Meet and Greet นะครับที่ทาง Bwell ได้จัดมานะครับเรียกได้ว่าโอ้โหทุกคนได้มีความสุขกันมากๆนะฮะและนี่ครับบรรยากาศด้านหลังตรงนี้ ต้องบอกว่า ได้ทำบุญได้บุญกลับบ้านกันไปด้วยนะครับและต้องอย่างที่อย่างที่ทุกคนเห็นนะครับว่าโหบรรยากาศวันนี้ดูเราเป็นครอบครัวเดียวกันมากๆนะครับถ้าเกิดว่าทุกคนอยากให้มีกิจกรรมดีๆอย่างนี้เกิดขึ้นอีกนะครับอย่าลืมติดตาม Bwell Drink กันไว้ด้วยนะครับและถ้าเกิดว่าวันนี้ใครดูไลฟ์แคปภาพอะไร moment พิเศษพิเศษของกลัฟได้อย่าลืมแฮชแท็กด้วยนะครับ Bwell Drink X กลัฟนั่นเองนะครับวันนี้นะฮะก็ต้องบอกว่า เต็มอิ่มเต็มอิ่มทั้งคนในไลฟ์ด้วยทั้งคนที่นี่ด้วยนะครับยังไงก็แล้วแต่ติดตาม Bwell กันไว้ด้วยนะครับแล้วก็ฝากติดตามน้องกลัฟกันไว้เยอะๆด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ ฮัลโหลครับ ทุกคนครับถ้าเกิดว่าจัดของเสร็จเรียบร้อยแล้วก็
ไปชูเลย เขาน่าจะอยากดู
มีอะไรที่ไม่ใช่เร็ว อืมใช่ทำได้ ถึง อืมเรา
เสียใช่ปะ
อืม เพราะว่า ยังไม่ได้ สรุปว่าเรา สรุปว่าเขาจะเอาอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า คือเบื้องต้นแล้วคือนักข่าว ก็ลอง มันมีโปรเจกต์อยู่นะเราก็เข้าไปคุย มี อยู่ในขั้นตอน การพัฒนาผู้ใหญ่อยู่ว่าตอนนี้ว่า ถ้าได้โอเค เพราะว่า โปรเจกต์โปรเจกต์ คือถ่ายปีหน้า แต่ว่า on อีกปีหนึ่งเออซึ่ง เรื่องมันมันจะพอดีเราปลายปีนี้ทำงานได้ไวอยู่ปี มันก็พอดีหมด แต่ว่าไม่รู้ได้ อยากให้ได้ไหม เออนะครับ
ที่นั่ง ที่บอกเป็นไลฟ์เลยเสร็จก่อนจบจบ ปิดแล้ว หรือว่ารอ
刚刚在旁边开小开，因为你们没有我不要讲话，他就有点可怜。
พี่ก็เลยนั่งหลบเลย พี่ก็เลยต้องแบบเงียบสักนิด
เหมือนเหมือนพี่ก็ร้องได้
ร้องมานะพี่ก็ไม่อยากอายชาวบ้านเขานิดนึงนะคะ
ครับผม
弟弟问我说我是不是也会唱？我说我也会唱，因为我要
อันนี้น้องกำลัง LIVE กับทางจีนนะครับ
然后现在的话，我们的话呢，让弟弟有什么话想跟你讲的，让他现在讲一下好吗？
มี LIVE ไม่จบ
ครับก็อยากให้รอติดตาม Archive The Series ซีซั่นสองนะครับตอนนี้ถ่ายทำใกล้จะเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ฝากติดตามโปรเจกต์อะไรต่างๆที่เกิดขึ้นในอนาคตด้วยครับแล้วก็ขอบคุณที่แฟนคลับชาวจีนนะครับที่
ต้องรับสิ
จนเห็นพี่ออนบอกว่ายอดครั้งที่แล้วคือ
เอ่อขายจนขายจนพี่ไม่มีของขายเลยค่ะตลาดคือจีนคือตอนนี้คือไม่มีของให้ขายตอนนี้
แล้วก็ขอบคุณที่แฟนคลับชาวจีนมากๆครับ แล้วก็หวังว่าผมจะได้ร่วมงานกัน
อันนี้น้องๆกำลังพูดถึงแฟนคลับชาวจีนนะครับ
没有，听到没有？弟弟说非常感谢各位中国的粉丝啊，来对他的支持。然后的话呢，呃，为爱为爱同居第二季的话呢，正在这个拍摄，然后马上就要拍摄了，很快的话就会跟大家见面。然后呢，希望大家跟踪弟弟的其他的一些啊活动或者其他一些工作，大家记得关注哦。然后呢，非常感谢中国的粉丝对于我们 Bwell 燕窝的大力支持。他说听听我们的金主大大说卖到
อันนี้เดี๋ยวแอดแจ้งเรื่อยๆนะครับ
感谢大家。然后的话，他也非常希望说跟我们 Bwell 燕窝这边会有更深度的合作，所以大家呢敬请期待。所以的话，以后记得关注我们的直播间，关注我们的微博，还有关注我们的天店啊，大家记得哦，有任何更新都会马上跟大家公布，好吗？好吗？好吗？所以现在的话呢，今天的直播的话，因为时间的话稍微是比较少，所以马上我们就要关直播了。我们让弟弟跟大家说拜拜，好吗？
แม่แม่น้องกับรัวหัวใจให้หน่อยได้ไหมครับ แม่ขอบคุณครับ
โอเคครับ
เดี๋ยวแอดถ่ายให้ดูต่อเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวน้องจะเข้ามาถ่ายรูปนะครับ เดี๋ยวแอดจะ
ที่ประจำตัวของตัวเอง
ติดตามน้องใกล้ๆเลย
เชิญครับเชิญ ครับพี่ๆครับเชิญนะฮะ
น้องเข้ามาถ่ายรูปนะครับ
คุณแม่ทั้งหลายครับ
แฟนๆรอดูเลยนะครับ
คุณแม่ฮะคุณแม่ทิพย์เชิญเลยครับเชิญนะเชิญเชิญเชิญ
ฝากแม่ๆรัวหัวใจให้น้องกัฟด้วยนะครับ เดี๋ยวแอดถ่ายให้ดูใกล้ๆเลยนะครับ
อ่ะแล้วตอนนี้ โหวันนี้เป็นยังไงฮะ ของนี่ดูเต็มกันไปหมดเลยฮะ
ในช่วงแรกที่ไลฟ์กระตุกขอแอดขออภัยด้วยนะครับ
มีใครเอานางยางกลับบ้านไหมเมื่อกี้ ไม่มี <laughs> ไม่มีใช่ไหมอันนั้นของบริจาคนะฮะเอานางยางกลับบ้านไม่ได้นะ โอเคครับเดี๋ยวผมจะให้ ทุกๆคนนะครับผมเชื่อว่าวันนี้เขาเตรียมของไว้กับคุณด้วย
ชัดไหมเอ่ยชัดไหมเอ่ย
เป็นของที่ระลึกที่เขาอยากจะมอบให้กับคุณเป็นพิเศษนะครับ ทุกคนตอนนี้มีใคร
สัญญาณภาพโอเคไหมครับถ้าโอเครบกวนรัวหัวใจให้แอดด้วยนะครับ
เตรียมของไว้แล้วหรือยังทุกคน เตรียมไว้แล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไล่ยังไงดีครับไล่จากเป็นกรุ๊ปกรุ๊ปแล้วกัน ทางกรุ๊ป A ครับเดี๋ยวเราเอาของที่อยากจะมอบให้กับกลัฟ เชิญออกมาเลยฮะ อ่ะทีละคนก็ได้ครับมาเชิญนะ
ชัดครับ
ฝั่งทางนี้ก่อนเนาะ <laughs> พี่แค่เริ่มเองมา <laughs> ออกมาเถอะ
เดี๋ยวแอดซูมให้ดูใกล้ๆนะครับ ชัดไหมทุกคน
เชิญมาอุ้ยตอนนี้คือ
คอมเมนต์กันมาหน่อยนะครับชัดชัดไหมครับ
กำลังหาอยู่ ถ้าเมื่อกี้หยิบมาเป็น รองเท้าที่บริจาคนะผมไม่ได้นะหยิบขึ้นมาเป็นรองเท้าที่บริจาคเมื่อกี้นี้ครับหยิบขึ้นมาอ่าโอเคเชิญครับเชิญครับคุณเอรีบเลยครับนิดนึงฮะ
ตอนนี้เหล่า top spender และ
รบกวนนิดนึง
lucky draw ที่มาในงานนะครับจะมามอบของให้น้องนะครับเป็นของที่ เหล่าแม่ๆเตรียมไว้ให้น้องนะครับ
เชิญครับทั้งกรุ๊ปเลยครับทั้งกลุ่มเลยครับออกมาเลยฮะ แล้วทีมงานรอรับของจากจากจากกลัฟด้วยครับ เชิญครับต่อแถวมาเลย โอเคครับมาครับส่งต่อให้ทีมงานได้เลยฮะ โอเคคนต่อไปครับ
เดี๋ยวแอดจะไล่อ่านคอมเมนต์เรื่อยๆนะครับ
เชิญเลยฮะ เชิญครับ
ใกล้อีกนิดละครับ
เดี๋ยวเราจะได้ถ่ายรูปร่วมกันอีกสักครั้งหนึ่งนะฮะ
ได้เท่านี้แล้วจริงๆครับ
โอเคครับคนต่อไปเลยครับ เชิญครับ อืม นี่มีการเก็บภาพโมเมนต์พิเศษนะ นิดนึงนะ
อิจฉาไหมครับอิจฉากันไหมครับ
โอเคครับกรุ๊ป B ลุกขึ้นมาเลยครับ
รัวหน้าว้าวมาหน่อยรัวหน้าว้าวมาหน่อยครับ
ต่อกันเลย กรุ๊ป B เชิญครับ อ่ะคุณหวานคนแรกเลยฮะ เชิญฮะ ลุกขึ้นเลยฮะทั้งกรุ๊ปเลยฮะทั้งกรุ๊ปเลยครับ อ่า อืม
โทษทีนะครับ
โอเค เชิญครับ คนต่อไปครับ วันนี้เรียกได้ว่า ไป
บอกให้รัวหน้า
ลุยทุ่งทานตะวันมาเพื่อช่อนี้เลยนะ วันนี้นะครับ อย่าลืมนะครับ ใครถ่ายรูปเก็บบรรยากาศไว้อย่าลืมแฮชแท็กของเรานะครับ
เดี๋ยวแอดพาน้องกลัฟมาร่วมแคมเปญกันใหม่นะครับครั้งหน้าแฟนๆแม่ๆห้ามพลาดนะครับ
Bwell Drink X กัฟนะฮะ แล้วก็อย่าลืมแฮชแท็กอีกแฮชแท็กหนึ่งนะครับ Bwell Fin กินกับกัฟครับ เราจะได้เก็บภาพความทรงจำดีๆไว้นะครับ ไว้กลับมาดูกันอีกนะฮะ โอเคครับ หมดแล้วยังฮะ อีก อ๋อ ยังมี ยังมีอยู่ โอเค หนึ่ง สอง สาม โอเคครับ กรุ๊ป B หมดทุกคนแล้วใช่ไหมครับ กรุ๊ป B ครับ เรียบร้อยแล้ว เอากรุ๊ป C ลุกเลย ต่อเลยครับ เชิญเลยครับ เชิญเลยครับ มอบได้เลยฮะ
แม่แม่ได้ลองทาน Bwell กันบ้างหรือยังครับถ้าใครทานแล้ว รสชาติเป็นยังไงชอบหรือไม่ชอบไหนลองคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับ <laughs> อร่อยมาก ยังไม่เคย
อย่าลืมนะครับวันนี้เรามีแฮชแท็กด้วยนะ ตอนนี้กรุ๊ป C เหลือใครบ้างครับครบหมดแล้วเนาะครบ
เดี๋ยวแอดมีเซอร์ไพรส์บอกเลย
ครับน่าจะครบกันหมดทุกคนแล้วตอนนี้นะฮะ อ้าวยังไม่ ยืน standby เลยฮะ โอเคครับ เชิญครับเดี๋ยวเราต่อเลยนะฮะต่อรอเลยนะฮะ อ๋ออันนี้เป็นเอากลับ เป็นเอากลับ <laughs> เอากลับ <laughs> เป็นเอากลับนะครับไม่ทิ้งไว้ โอเค โอเคครับคนไปเลยครับเชิญฮะ ตอนนี้คุณโยคือมือล็อกอย่างนี้แล้วนะฮะ ถือกล้องล็อกไว้อย่างนี้แล้วตลอดเวลานะฮะ โอเคมีกล้องไหนฮะกล้องไหนฮะ โอเคครับขอบคุณครับขอเสียงปรบมือให้กับตัวเองหน่อยวันนี้ อ๋อยังกรุ๊ปบียังไม่หมดยังไม่หมดอีกนะ
แท็กติดเทรนด์ทวิตแล้วเหรอครับแอดยังไม่ได้เช็คเลย
อ๋อเมื่อกี้คือนั่งนั่งอยู่ปั๊บอุ้ยของลืมไว้อีกอย่างหนึ่งอย่างนี้
ใครยังไม่ได้ทวิตแอดฝากไปทวิตด้วยนะครับแฮชแท็ก Bwell ฟินกินกับกับครับ
โอเคครับตอนนี้เรามีทั้งกล้องจากคนทางไลฟ์ด้วยนะครับยังไงก็ ทักทายกลับกันเข้ามาได้นะฮะ โอเคครับขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งทุกคน โอเคครับครับครับวันนี้นะฮะเรามีผู้ชมทางไลฟ์ด้วยนะครับ
ขอบคุณมากๆเลยนะครับ
ที่เขาดูคุณมาตั้งแต่แรกเลยนะครับ
แม่ๆในไลฟ์ดูหัวใจหน่อยนะครับ
อยากจะบอกอะไรเขาเชิญเลยครับ
ครับก็ต้องขอขอบคุณพี่ๆทีมหน้าจอทุกๆคนด้วยนะครับถึง
ครับ
แม้ว่าพี่จะไม่ได้มาร่วมงานในวันนี้ แต่ว่าก็ยังคอยให้กำลังใจเราผ่านทางหน้าจออยู่ แล้วก็แบบช่วยกันปั่นเทรนด์ปั่นเทรนด์ทวิตเตอร์กัน
อ่า
ก็ขอบคุณมากๆเลยครับผมถ้ามีโอกาสก็ไว้เจอกันด้วยครับ
โอเค อ่าโอเคครับแล้ววันนี้อยากจะเชิญทุกๆคนครับเก็บภาพความทรงจำครั้งสุดท้ายนะฮะวันนี้มาเชิญเลยครับ
ฟินไหมครับฟินไหมครับ ถ้าฟินขอรัวหัวใจหน่อยนะครับ
เชิญมาด้านหน้าเลยครับอย่าลืมถือถุงมาด้วย อ่าคนที่ใส่กางเกงนะครับผมรบกวนหน่อยนั่งบล็อกด้านหน้าหน่อยฮะแล้วก็คนที่ไม่สะดวกนั่งจริงๆนะฮะยืนได้เลย
เดี๋ยวถ้างั้นแอดขอลาไปเท่านี้ก่อนนะครับ
อ่าวันนี้นะครับเป็นกิจกรรม Meet and Greet นะฮะ
สำหรับบรรยากาศ งาน Meet and Greet วันนี้นะครับ
Bwell Meet and Greet with กลัฟนั่นเองนะครับวันนี้ทุกคนได้ฟินได้มีความสนุกสนานกัน
บ๊ายบายนะครับทุกคนไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับ
เรียกได้ว่า เต็มอิ่มกันแน่นอน
ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูกันมากๆนะครับ
เรียกได้ว่าความรู้สึก บรรยากาศอย่างนี้นะฮะ
ไว้เจอกันใหม่นะเดี๋ยวพาน้องมาอีกนะครับ
หาไม่ได้บ่อยๆนะครับวันนี้เราต้องขอบคุณ Bwell ด้วยนะครับที่จัดกิจกรรมดีๆอย่างนี้นะครับรวมถึงขอบคุณทุกๆคนเลยนะครับที่ สนับสนุน Bwell เช่นเดียวกันนะครับ